เคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มผลแจกเด็กเลยก่อนแรกเลย กำจัดไอ้นี่ก่อน เฮ้ยแกมาห้า อย่ามาห้าวกับพี่นะเว้ยอ้าว แล้วทำไมเขาตีเราไม่เข้าสงสัยเขาตายจากการพีวี ไป ขึ้นไป เราจะมาสุ่มผลแจกคนกันเถอะ โอเค มามามา โอเค โอ้ยขึ้นไปได้ดิวะ มาดูกันว่าจะได้ผลอะไร โอ้ โอเค ถ้าบอสแชงคูดเกิดผมก็จะตีด้วย เพราะว่าผมจะเอาดาบมันมา โอเค มา มาดูกันว่าได้อะไร โอ้โหมูลมาเลย แพงแพงแพง แต่เราก็สมุนเด็กๆนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยฟาร์มเงินใหม่ก็ได้ ยิ่งผมจะเอาซื้อมาขี้สังเกตนะ มาดูว่าได้ผลอะไรแป๊บหนึ่ง ออกก่อน เฮ้ย ผลอะไรอะ ผลอะไรวางอยู่ที่พื้น ไม่ใช่ผลอะไรคุณต้องการดูว่าผลอะไร โอ้ ออกเป็นรูปดาบก็เลยงง โอเค ได้ผลอะไร เฮ้ย ผลอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูในร้านค้าก่อน อ๋อ ผมจำได้ผลสั่น เฮ้ย เดี๋ยว หรือเปล่าวะ ต้องไปเช็คให้แน่ใจก่อน ถ้าเกาะแรกมีคนผมก็จะเอาไปแจก เพราะว่าผมชอบผลแสง โอเค Let's go ไงพวก เขามีผลไฟอ่ะ น่าจะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผลอะไร ผลสั่นหรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้ เหมือนตัวคิวนำหน้า ตัวคิวนำหน้าเป็นผลสั่นนะ แต่ขออย่าล่วงลงทะเลแล้วกัน นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูก่อนในร้านค้า ในร้านค้า มันคือผลอะไรอะถ้าผลสั่นก็คงดีอะเอาไปให้ เอาไปให้คนอื่นนะ โอเค มาดูกัน หรือกินเองวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแจกคุณนั่นแหละ ผมต้องการผลแสง โอเค มาดู อันนี้ไม่ใช่ ผลบอมไม่ใช่ ไม่ใช่ ผลไฟไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 โอ้โห ผลนี้จะแสน อือหือ น่าจะผลนี้แหละ เอ้ย ผลนี้จริงด้วย ผลสั่น เอ้ย เอ้ย หายากอยู่นะ หนึ่งล้านบาทเลย โอเค เอาไปให้ มันเป็นของผลเทพเลย เดี๋ยวไปดูก่อนเริ่มต้นซิว่าใครอยู่ไหม เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วง ไม่ไม่ไม่ต้องตัดหรอก ไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ เหมือนให้คนใช้ผลไฟอ่ะ เห็นอ่ะ อืม โอเค ไม่ก็เริ่มต้นผมมีคนกากอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็เอาไปให้คนผลไฟก็แล้วกัน เขายอมรับ อะไรประมาณนั้นแหละ ที่เกาะลิงอ่ะ ที่เขามากวนผมอ่ะ เออ คนนั้นแหละ ผมจะลองดู โอ้ย ไม่มีคนจริงนี่ โอ้ไม่มีคนเลย ไม่ มันต้องมีอ่ะ อุตส่าห์สุ่มได้ผลสัตว์แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันหายากไหม แต่น่าจะหายากอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ได้ผลบอมผลสปริงอะไรประมาณนี้ เนาะ คนสุ่มอ่ะ ก็เอาโยนลงแล้ว อืม เมื่อกี้ลาฟาด อืม โอ้ยไม่มีคนเลย เฮ้ย ไปที่อื่นดีกว่า ไปเกาะลิงนั่นแหละ เอาให้เขานั่นแหละ ถ้าตกน้ำนี่คือจบเลยนะ อย่าตกน้ำนะ เออ โอ้ย ไปถูกทางไหมวะ เฮ้ย ขอให้ไปถูกเถอะ อุตส่าห์เสียเงินตั้งหกหมื่นบาท เฮ้ย ไปถูก ไปถูก ไปเกาะลิงอันนี้ก่อน แล้วค่อยว้าไปเกาะนั้น เอาให้คนนั้น เออ เผื่อเขาจะรับอ่ะนะ ผลสั่นอ่ะ กินเข้าไปเลยพวก มันเหมาะ ผมไปดูมาแล้ว มันเหมาะกับการ พี วี พี เขาน่าจะโชว์แบบตื่นด้วยนะ ต้องเป็นแบบตื่น เดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างนะครับ โอ้เฮ้ย กูตกทะเล กูตกทะเล โอเค มา ก็คือ ไอ้บอสลิงอ่ะ มันจะใช้ฮาคิเว้ย ถ้าสังเกตที่มือมันดีๆอ่ะ นะ มันจะแบบ เอ้ย เฮ้ย เพื่อนระวัง เฮ้ย ระวัง เอาเขาใช้ผลไฟนี่ เฮ้ย ระวัง ระวังบอส เดี๋ยวจัดการเอง ซ่า โอเคพวก เอาผลไป เฮ้ย แป๊บนึง เอาผลไป เอ้ย เพื่อน เอาผลไปดิ เนี่ย ผลเนี่ย เพื่อน เพื่อน เอาผลไป เพื่อน เอาผลไปเด้อ เพื่อน ยาวไหมเนี่ย ผลสั่นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มาเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอาผลไป เดี๋ยวจับให้ อ่ะ ได้ละ เอาไปเลยเพื่อนผลสั่น กินเลย กิน กิน อ่ะ โอ้ย กินสิเพื่อน กิน อุ๊ย น่ารำคาญ อีท อีท บอกเลยว่า eat eat ดิพวก เอาให้แล้วอ่ะ eat eat เลย eat eat กิน กิน พวก กินเลย ผลดีนะพวก เออ นั่นแหละ ลองใช้ดู มา เออ เพื่อน เออ ไม่เป็นไรหรอก เขากินไปแล้ว อืม โอเค โอเค ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สุ่มผลแจกคนนิดหน่อย เออ ก็บ๊ายบาย บาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย